เป็นทางการอีกครั้งต่ากประเทศครับขอต้อนรับทุกท่านตัวแทนสมาชิกพัคในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็จากสาธาพรรคัวประเทศนะซึ่งมีการ่ตัวนอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็วหลังการเลือกตั้งนะครับสวัสดีทั้ง คณะกรรมการิงพรรคและก็ผู้แทนรัศดรในนามพัรคก้าไกลทุกท่านรวมถึงสมาชิกสภากรุงเทพหากมทุกคนที่มาเร่วมการประชุมใหญ่สามัญปรปีในปีนี้คือปี2 5 6ึ่งเป็นการประชุมใหญ่งแรกไมมันครั้งแรกเสียงเสียงการเลือกตั้ง

เรามีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆนะครับสิ่งที่ถือว่าพวกเราได้ช่วยกันร,ร่วมแรงร่วมใจกันทุกองค์พยพในการทำงานอย่างหนักนะครับตั้งแต่ระดับพื้นที่นะครับไปจนถึงระดับชาติและสามารถพิสูจน์ตนเองให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นผลสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จที่สุดในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ผ่านมาด้วยการใช้ชนะในการเลือกตั้งเป็นพักอันดับที่หนึ่งด้วยจำนวนสส151อสอ151ที่นะครับถือว่าเป็นความสำเร็จของพวกเราทุกคนนะครับผมในฐานะหัวหน้าพักต้องขอบคุณทุกคนนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่และไม่ได้มา ในวันนี้นะครับอีกครั้งที่สำคัญหลังการเลือกตั้งนะครับทุกการสำรวจความนิยมความเห็นของพี่น้องประชาชนต่อพักการเมืองและเ,เกี่ยวกับตำแหน่งผู้นำประเทศที่ประชาชนอยากเห็นความนิยมความยอมรับของพวกเราที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีแผ่วนะครับ จนวันนี้นะครับนักวิเคราะห์การเมืองผู้สังเกตการทางการเมืองมีความเห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าไกลเราจะเป็นพรรคที่ครองความนิยมของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับหนึ่งอีกแน่นอนในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ประเด็นสำคัญ ที่ผมอยากจะสื่อสารกับพวกเราในวันนี้นะครับไม่ใช่สิ่งที่พูดขึ้นเมื่อกี้นะครับผมยกประเด็นสำคัญคือผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาประกอบกับผลสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนหลังการเลือกตั้งมันสะท้อนอะไรสิ่งสำคัญมากๆที่ผมอยากจะสื่อสารกับพวกเราคือมันสะท้อนว่าการเมืองแบบอนาคตใหม่ การเมืองแบบก้าวไกลนี่แหละคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการการเมืองแบบก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้สังคมไทยไม่เชื่อว่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในการเมืองไทยที่เป็นจริงก่อนหน้านี้สังคมไทยไม่เชื่อว่า การเมืองที่ไม่ใช้อำนาจไม่ใช้อิทธิพลไม่ใช้ระบบอุปถัมภ์รวมถึงไม่ใช้เงินทองในการซื้อเสียงจะสามารถชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งได้ในประเทศนี้แต่ผลการเลือกตั้งทั้งที่ทผ่านมาได้ทำลายเทดานความความคิดนี้ไปแล้วนะครับวันนี้ สังคมไทยเชื่อแล้วว่าการเมืองแบบก้าวไกลที่ให้ความสำคัญกับการทำงานความคิดการนำเสนอนโยบายการเมืองที่ทำงานแบบตรงไปตรงมาเน้นคุณภาพการเมืองที่เกิดจากพักการเมืองที่พี่น้องประชาชนอย่างพวกเรานี่หละช่วยกันสร้างคนละไม้คนละมือ มันประสบความสำเร็จได้จริงๆในการเมืองของไทยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการเมืองไทยและสังคมไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและเมื่อความคิดความเชื่อและความเป็นจริงได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันหมายความว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเห็น และเชื่อมั่นมีความหวังว่าเราสามารถร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศของพวกเราได้ในแบบที่เราเคยฝันไว้ในอดีตผ่านการเมืองในระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จที่พวกเราได้ทำร่วมกันในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ผ่านมานะครับดังนั้น ในสถานการณ์ที่พวกเราปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังเผชิญพายุใหญ่ในทางการเมืองนะครับในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญพายุใหญ่ในทางการเมืองคลื่นลมกำลังแรงใช่ไหมครับหลายคนอาจจะหวั่นไหวหลายคนอยู่ในพื้นที่ทราบดีว่าพี่น้องประชาชนถามไทยทุกวันว่าจะเป็นอะไร นะครับแล้วก็แสดงความให้กําลังใจนะครับแล้วก็มีความกังวลกับพักของพวกเราแต่ถ้าเราย้อนคิดในสิ่งที่ผมได้พูดไปในช่วงแรกนะครับเราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันมาไกลมากแล้วนะครับไกลเกินกว่าที่การเมืองแบบก้าวไกลจะถอยหลังหรือพ่ายแพ้แล้วดังนั้น ในสถานาที่เผชิญคลื่นลมแรงแบบนี้ผมยืนยันว่าพวกเราไม่มีอะไรต้องหวั่นไหวเพราะคนที่หวั่นไหวคือคนที่จะอยากจะทำลายพักก้าวไกลคนที่หวั่นไหวไม่ใช่เราแต่คนที่หวั่นไหว คือคนที่อยากจะทำลายพักการเมืองที่พี่น้องประชาชนต้องการแต่ผมยืนยันว่ามาถึงวันนี้ไม่มีใครสามารถทำลายความคิดความเชื่อและความหวังของพี่น้องประชาชนได้อีกแล้วไม่มีใครสามารถทำลายและหยุดยัง้งความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยได้อีก มองแบบนี้มองไปข้างหน้าภารกิจของพักเก้าไกลหลังจากนี้นะครับไม่ใช่วันไหวมีแต่เดินหน้าเต็มร้อยมั่นคงแน่วแน่ในเป้าหมายและอุดมการนะครับทำพักเก้าไกลให้แข็งแรงมากขึ้น ตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับด้วยเป้าหมายภารกิจ3ประการนะครับเรื่องแรกช่วยกันสารต่อปฏิรูปพรรคอย่างต่อเนื่องเรียนรู้จากปัญหาและความผิดพลาดภายในของเรานะครับแล้วคิดคน้นแนวทางการทำงานใหม่ๆที่จะฝ่าฟันปัญหาและความท้าทายเพื่อเป้าหมาย ทำพักก้าไกลให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนนะครับทําให้พักการเมืองพักนี้ให้สมาชิกและพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาเป็นเจ้าของเข้ามาร่วมขับเคลื่อนเป็นพักการเมืองที่เราอยากเห็นจริงๆนี่คือภารกิจส่วนที่หนึ่งปฏิรูปพักอย่างต่อเนื่องสร้างความเข้มแข็งจากรากฐานที่แท้จริงประการที่สอง เดินหน้าเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกให้พี่น้องประชาชนเห็นแม้จะเป็นฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนต้องทำหน้าที่ตรวจสอบทวงดุลฝ่ายบริหารแต่ฝ่ายค้านเชิงรุกเป้าหมายของเราคือการเตรียมพร้อมเป็นพักการเมืองเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้า ดังนั้นระหว่างยังเป็นฝ่ายค้านต้องใช้ทุกกลไกทุกพื้นที่ทั้งในสภาและนอกสภาในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนในการเตรียมบุคลากรเตรียมนโยบายในระดับปฏิบัติเตรียมแนวทางเตียนรถแมปในการนำเสนอสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการจริงๆนี่คือภารกิจของฝ่ายค้านเชิงรุกสุดท้ายพวกเราทุกองค์คาพยพต้องช่วยกันทำงานนะครับอย่างสุดความสามารถเพื่อพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติจริงพิสูจน์ด้วยการทำงานจริงแสดงให้สังคมไทยเห็นแสดงให้ผู้มีอำนาจได้ประจักษ์ว่า พักคก้าไกลไม่ใช่ภัยคุกคามของสังคมไทยเราไม่ใช่ภัยคุกคามของใครแต่พักคก้าวไกลจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของสังคมไทยพักคก้าไกลจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสังคมไทยในอดีตเพื่อเดินหน้าไปสู่อนาคต เราจะเป็นคนที่เชื่อมอดีตที่มีข้อจำกัดที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเดินหน้าไปสู่อนาคตให้พวกเราเท่าเทียมกันเท่าทันโลกเราเท่านั้นเป็นคำตอบสุดท้ายนี่คือสิ่งที่พวกเราคงจะได้พูดคุยนะครับและทำงานร่วมกันนะครับหลังการประชุมใหญ่ ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้พวกเราไม่ต้องกังวลอย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีอะไรต้องกังวลมีแต่แสงสว่างอยู่ข้างหน้าขอบคุณมากครับสํานักข่าว Today Make Tomorrow Today